สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mitsubishi Motor SP Group สาขาซีคอนบางแคค่ะ มาพบกับ Mitsubishi Pajero Sport ตัว 2.4D GT Premium ขับ 2 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,469,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่โลโก้กันเลย ตัวโลโก้มีความพิเศษอยู่ด้านในนะคะ ก็คือจะมีเรดาร์ตัวระบบป้องกันการชน ซ่อนอยู่ ด้านหลังโลโก้แบบนี้ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดค่ะ และกล้องมองหน้าเป็นกล้องรอบคัน พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์สวยเลย และนี้สวยเลย และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ หรี่ แบบนี้เป็น LED และไฟเลี้ยว ด้านนี้ และที่สำคัญมาพร้อมกับไฟส่องสว่างขนาดเลี้ยวค่ะ ด้านนี้ด้านล่างนี้เป็น ไฟตัดหมอก LED ค่ะ โอเค อ๋อและที่ลืมไม่ได้เลย มีที่ฉีดล้างไฟหน้าให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดู ขนาดล้อกันบ้างค่ะ ล้อเป็นล้ออัลลอยค่ะ ขนาด 18 นิ้ว เบอร์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ เป็น ใหญ่เลย และมาพร้อมกับกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ แบบ LED แบบนี้ และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบมุมอับสายตา ก็คือเป็นเหมือนแบบนี้มีตัวสัญญาณแบบนี้ เวลารถเข้ามาใกล้ๆ พร้อมตัวมือจับ เป็นมือจับโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับระบบกุญแจอัจฉริยะ KOS ค่ะ ที่สำคัญคือด้านนี้เลย มองเห็นไหม มาพร้อมกับราวหลังคา เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย และนู่นด้านหลังมองเห็นไหม เป็น shark fin ค่ะ เป็นครีบฉลาม เสาสัญญาณครีบฉลามค่ะ แล้วมาพร้อมกับตัว บันได สำหรับขึ้นได้เลย เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ แบบ double wishbone coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 68 ลิตรค่ะ ส่วนระบบด้านหลัง จะเป็นแบบ T-Link ค่ะ Torque Arm Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ตัวนี้เชื้อเพลิงเป็นระบบดีเซล แล้วรองรับ B20 ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระกัน ก่อนจะไปถึงห้องสัมภาระก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED ค่ะ มีตัวนี้เป็นโครเมียมแบบนี้ โลโก้ก็เป็นสีโครเมียมเหมือนกัน มี โลโก้ของ Pajero Sport อยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดค่ะ เซ็นเซอร์ข้างหลัง 4 จุด พร้อมกล้องถอยจอด ระบบห้องสัมภาระเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ห้องสัมภาระก็จะมีสูงขึ้นมาหน่อย วางของได้สะดวกสบายไม่ต้องก้มแล้ว มาพร้อมกับชุดซ่อมยางค่ะ จะอยู่ด้านนี้ เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ ดึงได้เลย เพื่อเพิ่ม ห้องเก็บสัมภาระให้กับเรา ก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องค่อนข้างกว้างและสามารถบรรทุกของได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดึง ลองดึงขึ้นบ้างเนาะ สามารถดึงขึ้นได้สบายเลยค่ะ ไม่หน่วงแรงเราด้วย แล้วระบบปิดเราสามารถปิดได้เลย และที่สำคัญมีไฟ ส่องสว่างกับให้กับป้ายทะเบียนด้านหลัง แล้วก็ที่สำคัญเราลืมบอกไปมีไฟท้าย เป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 กันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเปิดประตูด้ามจับเป็นโครเมียมทั้ง 4 ด้านเลย เราขึ้นมา ภายในตัว Mitsubishi Pajero Sport สำหรับห้องผู้โดยสารแถวที่ 3 Legroom โอเค กว้างสะดวกสบายขึ้นง่าย แล้วก็ที่สำคัญเบาะนุ่มมาก Headroom ไม่ได้ ต่ำจนถึงชนหัวเราเนาะชนศีรษะเรา ที่สำคัญมีตัว เบลต์ ด้านบนไว้ล็อกสำหรับเบาะที่นั่งเด็ก แล้วก็มีที่เกี่ยวอยู่ด้านบน มีช่องแอร์ฝั่ง ด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ เป็นช่องแอร์ ไว้สำหรับตัวเราของเราของผู้โดยสารแถวที่ 3 ได้เลย และที่สำคัญมาพร้อมกับ ที่วางแก้ว แต่อยู่ทางฝั่งขวาเนาะที่วางแก้วช่องวางแก้ว มีรูเสียบ ตัวเสียบ ชาร์จ ขนาด 12 โวลต์ค่ะ มีตัวด้ามจับ ให้สองฝั่งเลย เบาะนุ่มนั่งสบายค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถว 2 กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารแถว 2 กันค่ะ เริ่มตั้งแต่ภายในกันเลย เบาะ เป็นเบาะหนังค่ะนั่งแล้วนิ่มนิ่มดีอะนิ่มสบายเลย หมอนรองคอก็พอดีกับคอเราเลย legroom กว้างนะ กว้างใช้ได้ สามารถยืดได้เลย แล้วก็ headroom ก็ไม่ชนหัวเราเหมือนกัน มีด้านนี้เป็นช่องมองแอร์ช่องแอร์ ช่องแอร์ ด้านซ้ายมีตัวจับ มีที่เกี่ยวของให้ด้วย ด้านนี้ก็จะมีด้านในเป็น piano black เหมือนกัน มี soft touch และที่สำคัญเลย มีที่วางแขนให้เราด้วย ด้านนี้ เป็น soft touch นุ่มๆเลย มี belt ให้ทั้งสองฝั่งเลย belt คาดได้เลย ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟส่องสว่างห้องผู้โดยสารอันนี้ค่ะ มีระบบ เปิดปิดพัดลมควบคุมอยู่ด้านนี้ จะอยู่ด้านนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับจอหน้าจอวิทยุ ขนาด 12.1 นิ้วโอ้ใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าเผื่อผู้โดยสารแถว 3 ด้วย มีปุ่มให้เปิดปิด มีด้านนี้ มี ได้เลย พับเก็บ เป็นระบบไฟฟ้า ตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถเนาะ โอเคและที่สำคัญเลย นี่มีตัวรูเสียบ ไม่รู้รูเสียบอะไรบ้างเนาะ นี่มีรูเสียบ USB 2 จุดด้านนี้ แล้วก็พร้อมกับตัวเสียบ ตัวปลั๊กเสียบตัวนี้ ขนาด 220 โวลต์เป็น AC แล้วมาตั้งแต่ประตูด้านข้างเป็นด้านนี้เป็น piano black กระจกเปิดปิดลง แล้วก็ตรงนี้เป็น soft touch ด้านนี้เป็น soft touch นิ่มๆ พร้อมกับที่วางแก้วค่ะ วางขวดน้ำ ที่สำคัญมามีไฟเปิดห้องผู้โดยสารด้วย ส่องสว่างเวลาขึ้นลงได้สะดวกสบายไม่สะดุดล้ม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อห้องผู้โดยสารด้านคนขับกันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องผู้โดยสารฝั่งด้านคนขับกันค่ะ แล้วเราลองใช้ระบบ กุญแจ เป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ KOS ค่ะ และมาพร้อมกับระบบ Immobilizer ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูฝั่งประตูฝั่งด้านคนขับกันก่อน ตัวด้ามจับค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับซอฟต์ทัช อันนี้นุ่มๆแบบนี้ มาพร้อมกับตัวเปิดประตูเป็น โครเมียมเหมือนกัน สีโครเมียมเงาๆแบบนี้ ตัดกับสีเทา กระจก เป็นกระจก อัตโนมัติ ทั้ง 4 บานเลย เป็นระบบปรับ กระจก พับกระจก ด้านนี้ ก็เป็นปุ่ม ฟังก์ชันปรับกระจกซ้ายขวา ปุ่ม Push Start ตัวปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ตัวนี้เป็นปิดระบบเซ็นเซอร์รอบคัน อันนี้ตัวเป็นปิดระบบป้องกันการชนค่ะ นี่เป็นตัวถังเชื้อเพลิง ส่วนด้านในด้านนี้มุมอับสายตาตรงนี้เลย เป็นตัวเปิด ฝาห้องเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทรถกันดูค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ในรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ เรือนไมล์ในรถยนต์รุ่นนี้เป็นขนาด 8 นิ้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถกันเลยดีกว่า โอเค หน้าจอเรือนไมล์สวยมากเลย ขนาด 8 นิ้วมองได้เต็มตาเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบนี้ และที่สำคัญมาพร้อมกับระบบ Cruise Control ด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านขวามือตรงหน้าพวงมาลัยเลย แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียง มีตัวรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ ฝั่งด้านขวา อาจจะเป็นปุ่มบังคับ control เกี่ยวกับหน้าจอวิทยุค่ะ มีตัวนี้เป็นเพลง next อย่างนี้ และมาพร้อมกับระบบ Paddle Shift ค่ะ เป็นระบบเกียร์ตรงพวงมาลัย แล้วก็มาพร้อมกับจอวิทยุค่ะ หน้าจอวิทยุขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ค่ะ ตัวคอนโซลของเขาอ่ะ เป็นแบบ Piano Black สีดำๆแบบนี้ มีระบบนำทางเป็น Navigator ให้ด้วย เดี๋ยวเราลองเล่นดู ก็จะมีประมาณนี้ นี่เป็นโทรศัพท์อันนี้เป็นมีเดีย อันนี้เป็นระบบนำทาง Navigator ค่ะ ระบบแอร์เป็นระบบออโต้ค่ะ ระบบแอร์ออโต้ มีปุ่มฟังก์ชัน อยู่ด้านนี้ แล้วมาพร้อมกับระบบกรองอากาศ ปรับอากาศแบบ Nano E ตัวนี้เป็น Nano E มา พร้อมกับจุด ตัว รูชาร์จตัวนี้ขนาด 12 โวลต์ พร้อมกับ รูเสียบ USB 2 จุด พร้อมกับตัวเสียบสาย HDMI ค่ะ และที่สำคัญเลยปุ่มด้านนี้ จะเป็นตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัวนี้เป็น เบรกโฮ อยู่ด้านนี้ ค่อนข้างสวยเลย ด้านนี้เป็น soft touch มีช่องวางแก้วให้ด้วย แต่ที่สำคัญมาพร้อมกับ ช่องวางของด้านในกว้างดีนะ ค่อนข้างกว้างเลยเก็บของได้เยอะมากเลย เก็บของข้างในอยู่ อ๋อ ที่สำคัญตัวนี้ เป็นหูฟัง ที่ไว้สำหรับ ผู้โดยสารแถว2นี่วาง แล้วก็ตัวกุญแจ ค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ มองเห็นไหม ล็อกรถ ปลดล็อกรถ แล้วก็เปิด ห้องสัมภาระด้านหลัง นี่ กุญแจ โอเค แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบป้องกันการชน ด้านหน้า มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ ถอยจอดค่ะ แล้วก็ตัวกระจก มองหลังเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขามาพร้อมกับเบาะ ปรับ 8 ทิศทางเป็นเบาะ ไฟฟ้าคู่หน้า ฝั่งด้านคนขับและฝั่งผู้โดยสาร ปรับเอนเบาะได้ 8 ทิศทางเลย มาพร้อมกับ กล่องเก็บเอกสาร แต่จะเป็นแบบหน่วงค่อยๆเปิด จะได้ไม่กระแทกเข่าเราเนาะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า แล้วก็เป็นม่านถุงลมนิรภัย ภายในรถก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะสามารถ เปิดได้ไหม ก็อาจจะมีแบบหนักบ้างเนาะ ระบบเครื่องยนต์กันค่ะ เครื่องยนต์เป็น 4N15 ค่ะ แบบเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ 181 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด 430 นิวตันเมตรค่ะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 68 ลิตรค่ะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซลและ B20 ค่ะ อาจจะสูงไปนิดนึง สำหรับผู้หญิงตัวเล็ก โดยรวมแล้วสำหรับตัว Mitsubishi Pajero Sport ตัวขับ 2 ตัวนี้ค่ะ น่าใช้เหมือนกันนะ เป็นเหมาะสำหรับรถยนต์ครอบครัวเลย เดี๋ยวเรามาแนะนำฝ่ายขายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชินะคะ จากสาขาซีคอนบางแคนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คือดอกเบี้ย 0.99 และของแถมอีกมากมายนะคะ พร้อมดูแลดีถึงใจคือถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีหรือ 100,000 กิโลนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 092-752-0088 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ Mitsubishi Motor SP Group สาขาซีคอนบางแคที่เอื้อเฟื้อสถานที่และเอื้อเฟื้อตัว Mitsubishi Pajero Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อตัวนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดต้องการ สนใจ รุ่น รถยนต์รุ่นไหน สามารถเข้ามาดูได้ที่สาขาซีคอนบางแคเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ